สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนผู้ติดตาม ลาวประตูชัยลุงป้าอาวอาหน้าบ่าวหน้าสาวลาวประตูชัยได้เวลามาออกอากาศแล้วพี่น้อง ลาวประตูชัยมื้อเช้านี่ก็บ่ มีสี่ลาวเข้ามา สามลาวพี่น้อง บ่มาลาวหนึ่งเช้านี่หยุดลาวหนึ่งได้สองหลุดพี่น้อง สามลาวก็ได้สองหลุดอยู่ดอก คือว่าลาวหนึ่งบ่มา แต่ว่าลาวหยังบ่มาก็จำชื่อบ่ได้บัดนี้จังไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะว่าลาวหยัง บัดกับเบิ่งตรงไฮ่ตรงนาจักหน่อยก่อนพี่น้อง เอา หน้าปกเขาจักหน่อยก่อนพี่น้องพอได้เบิ่งสีสันจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลมพัดไปใบแป้งแบมอยู่พุ่น ลูกกระดิ่งกระดังป้องแป้งป้องแป้งอยู่นี่กระดิ่งก็ได้ ลมแฮงพี่น้องหนาวยามมื้อแลงมาหนาว 3 4 5 โมงมานี่ก็เริ่มเย็นแล้วพี่น้อง ลมกำลังแฮงกำลังหาว ว่าวกำลัง แล่นเล็กน้อย ไว้ไอ้ลาวก็กำลัง เก่ง ลาวพัฒนามื้ออื่นเช้าก็แตกแล้วพี่น้องเอา ถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อของลาวประตูชัยไหม มันลาวพัฒนาลาวพัฒนาผ่านไปแล้วเอาบัดนี้ไปเบิ่ง ลาวประตูชัยต่อเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ติดตาม ลาวประตูชัยสุผู้สุคน FC มาตามลาวประตูชัยต่อพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลาวประตูชัย มามีสามลาวพี่น้องมื้อเช้านี่ก็มาสาม ประชาชนลาวหยุดพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมีสามอย่างมีตั้งแต่ ประตูชัยสันติภาพกับเอกตาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แค่อีกก็บ่เห็นมาก็เลยบ่ได้เอาลงนำ ก็มีจังซี่ล่ะแต่เก่านี่แค่อีกก็แจมมาอยู่เนาะของสุดลาวแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่เห็นมา เช้านี้บ่เห็นมาสองมื้อแล้วนี่แค่อีกก็ได้ มาย่ำใดก็เอาลงย่ำนั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่แค่อีกก็ได้บ่มีบ่เห็นก็บ่เอาลง เห็นมาก็เอาใส่ มีสามลาวเด้อพี่น้องเด้อมื้อเช้า ก่อนสิไปเบิ่งวันที่เก้าก็เบิ่ง มื้อเช้านี้เลยอยู่ลาวใดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยวันที่8มกราคม2569สุดลาวประตูชัย หลุดพี่น้อง เก็ดขึ้นหลักร้อยก็ซ้ำว่าหลุดแล้วว่าพี่น้องก็เป็นหลุดนั่นละเอาสองคู่เอาตั้งแต่ สองคู่ตอนนั้นเนาะพี่น้องหลักร้อยบ่เอา พี่น้องสิจับก็จับไปหลักร้อย แล้วก็มาสันติภาพ เด่นสี่ร่องหนึ่งสี่ สี่ได้ทั้งสอง หลุดเลยพี่น้อง สี่ได้สองหลุดเด็กเขาหลักร้อยนำ เขาหลุด84กับ74พี่น้องสองพี่น้องเลย แล้วก็มา ประชาชนลาวนี่ บ่ออกอากาศพี่น้องหยุดว่าซั่นแล้วก็จังมาเอกตาเอกตาก็มา หลุดอีก เอกตาก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้มาเบิ่งของวันที่เก้าเลยมื้ออื่นเช้าพี่น้อง หน่อยๆเข้มๆพี่น้องมื้ออื่นเช้าสามลาว จัดเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ เขาทั้งสามลาวแตกสามลาวมื้ออื่นเช้า ลาวประตูชัย วันที่9 มกราคม 2569ลาวประตูชัยจับคู่15 15 45 45 59 59วิ่ง วิ่ง59 59วิ่ง59กลม45ล่อง15กะล่อง คู่วิ่งกระเด็น5ล่องเก้า ลาว สันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ สันติภาพจับคู่97 95 95แล้วก็ 70 70 วิ่ง 95 95วิ่ง 95กลม 97ล่อง 70ล่อง คู่วิ่ง เด่นเก้า ร่องหา เด่นเก้าร่องหา ลาวเอ็กตา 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 เอ็กตา จับคู่ 78 93 45 45วิ่ง วิ่ง 93 93วิ่ง 93กลม 78ร่อง 45ร่อง คู่วิ่งเด่น3ร่องเก้า กลุ่ม กลุ่ม 0 9 2 0 9 2 4 3 0 3 5 4 5ไล่ เขามาเลยเด้อพี่น้องเด้อว่าได้เสียค่าเขาหรอก เขาฟรีเขาฟรีไล่เขามาฟรีพี่น้อง บ่มีเสียค่า ไล่เขากลุ่ม เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วบาดนี้ เอาไปลุ้นโชคกันมื้อเช้า มีสามเล่าพี่น้องแขนแขนเลยมื้อเช้า หน่อยๆเข้มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยวันที่9 มกราคม 2569จับคู่15 45 59วิ่ง59กลม59ร่อง15ร่อง45คู่วิ่งเด่นหาร่องเก้า เหล่าสันติภาพ97 95 70วิ่ง95กลม95ร่อง97ร่อง70คู่วิ่งเด่นเก้าร่องหา ลาวเอกตา78 93 45วิ่ง93กลม93ร่อง78ร่อง45คู่วิ่งเด่น3ร่องเก้าเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ ได้โชคได้ลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อเช้าโชคๆมันๆกันทุกคู่ทุกคนเฮงๆรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคน เงินให้น้องทองให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ครอบครัวพี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ พ้อกันวันที่ 10 พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี